จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย
ปานแดง ปานแดง คุณหนู คุณหนู คุณหนูมีปานแดง คุณหนู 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 คุณหนู
ป้าคะ ป้าคะป้าเป็นใครคะ
ไปไหนคะคุณเข็ม
เออ พอดีผมจะไปดูอาการเทียนเขาหน่อยนะครับ
โอ้ยไม่ต้องหรอกค่ะ ลูกสาวป้าเดี๋ยวป้าไปดูแลเองคุณเข็มทานต่อเถอะ ทานเยอะๆนะคะ
กลัวกลัว
ป้าป้าคะเดี๋ยวค่ะป้าอย่าเพิ่งไปค่ะป้าเป็นใครคะ
อะไรอ่ะ ใครป้า อะไรพูดถึงใครอ่ะป้า ละเมอเหรออังเทียน มึงนี่มันสำออยจริงๆเลยนะจะฟื้นก็ไม่ฟื้นจะเอาไง เออ
คุณหนู กลัว
แม่ว่าวันนี้ป้าจงรักดูแปลกๆไหม
ใช่ครับ แปลกมาก ผมก็คิดหมอลินแหละครับ
ตกใจหมดเลยยิ่งยศ มาเงียบๆแบบนี้ก็โป๊หมดสิว่าลินกำลังนินทาป้าจงรักอยู่อ่ะ
ที่ ลินกับยิ่งยศบอกว่าวันนี้พี่จงรักดูแปลกๆแปลกยังไงเหรอลูก
ก็วันนี้พี่สาวแม่ดูมีน้ำใจแปลกๆดูสิมีการเอากับข้าวมาเลี้ยงครอบครัวคุณเข็มด้วยอะ
และสิ่งที่แปลกมากกว่านั้นครับ ป้าจงรักเขาดูห่วงเทียนมากกว่าปกติ แล้วเมื่อกี้ ก็ยังอาสาไปดูเทียนด้วยตัวเองด้วยว่าเทียนฟื้นหรือยัง
มันไม่แปลกยิ่งยศ ยังไงเทียนน่ะก็เป็นลูกสาวพี่จงรัก ถึงจะดุด่าตบตีกันไปบ้างแต่เวลาลูกป่วยแบบเนี้ย ยังไงแม่ก็ต้องดูแล ส่วนครอบครัวของคุณเขมก็เป็นแขกของพี่บุญก่อ พี่จงรักก็ต้องดูแล
แม่นี่สมกับเป็นโฆษกประจำตัวป้าจงรักจริงๆเลยหาเหตุผลมาให้ป้าจงรักได้เสมอเลยอ่ะ
อ๋อนี่ ฟื้นแล้วเหรอ ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้นมาเลยไม่ต้องมาสำออยลุกขึ้นมามานี่ลุกขึ้นมา
แม่
ลุกขึ้นมากูรู้มึงไม่ได้เป็นลมหรอก
มึงเป็นบ้าบ่จงรัก
คนที่คิดว่านางเทียนมันเป็นลมมาแหละบ้า ร้อยวันพันปีมันไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่เคยเป็นเลยแหม พอเจอผู้ชายหล่อๆรวยๆอย่างคุณเขมมึงก็ทำเป็นอ่อนแอบอบบางนะนางเทียน
แม่ แม่เลี้ยงเทียนมาแม่คิดว่าเทียนเป็นคนนิสัยแบบนั้นจริงๆหรอ แทนที่แม่จะเป็นห่วงเทียนอะ แม่กลับมาว่าเทียนว่าเทียนจะอ่อยผู้ชาย
ก็กูรู้ไงว่ามึงเป็นคนยังไงแค่มึงอ้าปากกูก็เห็นมึงไม่รู้จะกี่ขดกี่ขดแล้วไส้มึงเนี่ย กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าให้อยู่ห่างคุณเขมอะฮะเคยบอกแล้วใช่ไหมมานี่
โอ๊ยแม่
ลุกขึ้นมา
แม่
ลุกขึ้นมานี่ นี่ มึงดู เห็นไหมเห็นคุณเขมกับพ่อแม่เขาไหม ดู ดูเสื้อผ้าเขาเครื่องประดับกระเป๋าที่เขาใช้ แล้วมึงชะโงกดูตัวมึงเอง มันมีอะไรเทียบเขาได้บ้างฮะ แล้วมึงก็อย่าเอากลิ่นโคลนกลิ่นขี้ควายเนี่ยไปติดพวกเขาเข้าใจไหม จำใส่กะโหลกของมึงไว้เลยนะจำไว้ ห้ามคิดอะไรเกินเลยกับคุณเขม อีกาอย่างมึงเนี่ยมันก็ต้องสมสู่กับอีกาด้วยกัน มึงอย่าใฝ่สูงไปดึงหงมาแปดเปื้อนเข้าใจไหม ไม่ต้องมาสำออยทำเป็นร้องไห้เลย
จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย